แอนนา วรรณ์นิษากลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำเอาแฟนๆตกใจไม่น้อย หลังจากที่คุณแอน วรรณ์นิษาวงงาม หรือที่ใครหลายคนรู้จักกันดีว่าเป็นอดีตแฟนเก่าของคุณนุ๊กธนดล โดยแอนนาได้ประกาศข่าวทาง Facebook เปิดตัวลูกสาวสุดน่ารักหน้าตาน่าเอ็นดู ชื่อเด็กหญิงวรรณิภา ชื่อเล่นมีชื่อว่าน้องเฟย่า น้ำหนัก 3,000 กรัม ซึ่งตอนนี้เธอเลี้ยงลูกเองมาจะ2 สัปดาห์แล้ว เฟย่าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายไม่งอแง รักตั้งแต่แรกเห็น แถมยังออกมาอธิบายแบบชัดเจนว่าน้องเฟย่าแท้จริงแล้วเป็นบุตรบุญธรรมของแอนนาแบบถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีทนายของคุณแอนนาดูแลพร้อมกับทำสัญญาตกลงยกบุตรให้คุณแอนนาดูแลแต่เพียงผู้เดียว เนื่องจากคุณแม่ไม่พร้อมและไม่ได้ตั้งใจ และยังมีอีกหลายๆสาเหตุที่คุณแอนนาไม่ขอพูดถึง และขอรับน้องไว้เป็นบุตรเอง ซึ่งคุณแม่ของน้องก็ยินดีที่จะได้ลูกมาอยู่กับคนที่พร้อมและอยากจะมีลูกจริงๆ